ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เรามีเคล็ดลับสำหรับใครที่มีหนี้เยอะ เรื่องเงินทองติดขัด ให้สะสมเหรียญสิบบาท แล้วทำตามนี้ดู หนี้สินเยอะการเงินติดขัด ใช้ยังไงก็ไม่ค่อยจะลดลงเลยหายังไงก็ใช้ไม่พอ แถมยังมีเรื่องให้ต้องเป็นหนี้เพิ่มอีก อาจจะเป็นเพราะเวรกรรมก็ได้ เพราะว่าโลกนี้มีอะไรตั้งหลายอย่างที่มันมีอยู่จริง แต่เราไม่สามารถพิสูจน์ออกมาได้ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีช่วยเสริมให้หนี้สินลดลงได้ ทำอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ หนี้สินไม่ว่าจะเยอะสักแค่ไหน หากเราไม่สร้างหนี้เพิ่ม สักวันก็ต้องใช้คืนหมด และอีกทางที่จะช่วยหนุนให้ดวงดี มีความสามารถในการปลดหนี้ได้ก็คือ การสะสมเหรียญสิบบาท ในการสะสมเหรียญสิบบาท เพื่อช่วยให้หนี้สินหมดเร็ว ไม่ใช่เอาเงินแบงก์ใหญ่หรือเหรียญอื่นไปแลกมา แต่หมายถึงว่าเมื่อเราได้เหรียญสิบบาทจากการใช้จ่ายแบบปกติเท่านั้น และจะต้องสะสมไปจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ จากนั้นค่อยเอาไปห่อผ้าขาว ขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยาก เริ่มจากข้อที่หนึ่ง นำเหรียญสิบบาท จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ห่อด้วยผ้าขาว จะเป็นผ้าขาวแบบไหนก็ได้ ตามสะดวก สอง นำเอาปัจจัยที่สะสมได้ไปถวายวัด โดยการถวายลงตู้สำหรับชำระหนี้สงฆ์ สาม ก่อนที่จะทำการถวาย อย่าลืมกราบพระประธานในโบสถ์ก่อน สี่ จากนั้นอาราธนาศีล การสวดอาราธนาศีลไม่ยาก สามารถสวดดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยามปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ สัพพัง ทะปราทัง ขะมะทะเมพันเต อุกาสะ ขะมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร และข้าพเจ้าพูดขึ้นมาลอยๆ จะตั้งใจก็ดี หรือไม่ตั้งใจก็ดี จะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ลับหลังก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ก็ขอให้ได้โปรด อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย ขอให้กรรมนั้นเป็นโมฆะขาดต่อกัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่ติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายมีอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า มีความสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด หากมีผู้ใดได้สร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนคำพยาบาท และคำสาปแช่ง ในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่ง ของปวงชน เจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมต้องสะสมเหรียญสิบบาทจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญถวายพระเพื่อชำระหนี้สงฆ์ เหตุผลก็คือเหรียญสิบบาทนั้นเปรียบเหมือนกับดวงจิตของเรานั่นเองซื้อเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญก็คือดวงจิตเราหนึ่งดวงและมนุษย์นั้นมีจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงจึงต้องใช้เหรียญจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนั่นเองการนำไปถวายแนะนำว่าควรจะหยอดลงตู้สำหรับชำระหนี้สงฆ์จะได้ตรงประเด็นในการแก้เคล็ดแก้หนี้ทำแบบนี้แล้วดวงในด้านการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นฐานะทางการเงินการงานทุกอย่างจะราบรื่น ในเหรียญสิบบาทนั้นมีตราแห่งความศักดิ์สิทธิ์คือตราแผ่นดินอยู่ด้วยซึ่งเหรียญเป็นตัวแทนของเราในการขออโหสิกรรมได้ส่วนใครจะหนักหนาแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเวรกรรมที่ก่อทั้งชาติก่อนและชาติปัจจุบันรวมกัน ใครที่กำลังประสบปัญหาหนี้สินเยอะอยู่นอกจากจะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินแล้วการทำบุญเสริมบารมีก็ช่วยได้เช่นกันและวิธีการสะสมเหรียญสิบบาทจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญก็เป็นการทำบุญใช้หนี้ในชาติเก่าที่มีต่อเจ้ากรรมนายเวรได้ทำให้ในชาติปัจจุบันมีหนี้แต่ก็จะค่อยๆลดลงไป จนสามารถปลดหนี้ได้หมดลองดูไม่เสียหายอะไรให้มองเป็นเหมือนการออมเงินปกติโดยมีเป้าหมายที่การนำไปทำบุญเท่านั้น สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ